ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกๆทท่านนะครับ วันนี้ผมจิ๋วนะครับแปดริ้วดั้มซิ่งนะครับก็ พาทุกๆท่านนะครับมาชม รถสวยนะครับที่ อู่โชคเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ นี่ เราพามาชมวิกเตอร์นะครับ หล่อๆเลย นี่ หล่อไหมนะครับอันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ช่างกำลัง เก็บงานอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาชมใกล้ๆกัน รถสีขาวก็เป็นรถ แบบเป็นสีที่ สวยนะครับแต่ผมว่าน่าจะ แบบ รักษายากไหมเพราะว่าเป็นสีขาว นะครับนี่ชุดแต่ง ล้ำๆเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นงานย้ำหมดนะครับเป็นงานย้ำหมด อันนี้เป็น แนวแนวข้อกเกษตรนะครับเป็นคอกสูง น่าจะเอาไปวิ่งผมเห็นแวบๆข้างหลังเป็นเหมือนแบบ มี เป็นก๊อกหรือเป็นอะไรมีที่เก็บน้ำครับน่าจะไปวิ่ง ขี้ยางหรืออะไรแนวๆประมาณนี้ครับ นี่ สวยไหมครับข้างหน้า ได้ได้ใจนะคันนี้ได้ใจ ผมก็จะไม่ได้พูดถึงเครื่องถึงรายละเอียดอะไรนะครับก็ ก็มันเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับวันนี้พามาชม นะครับงานที่แต่งออกจากอู่โชคเจริญทรัพย์นะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าของแต่ง มีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ ใครสนใจรถแนวนี้ก็เข้ามาได้ครับ เออชอบสีแบบนี้แนวโทนแบบนี้อะไรเงี้ยครับ ถูกใจ ก็เข้ามาได้ครับที่อู่นี้ นะครับพี่ออดท่านใจดีนะครับเจ้าของอู่นะครับ คุยกับพี่เขาได้นะครับ เรื่องราคาเรื่องรายละเอียดการแต่งหรือว่า ถ้าเราทำรถ step นี้ step นี้อ่ะเรา อ่าเป็นเงินเท่าไหร่หรือว่าอะไรเงี้ยครับก็สามารถคุยกับพี่เขาได้นะครับ อ่าจะเอาแต่งเต็มแค่ไหนอะไรยังไงนะครับพี่เขาก็จัดให้ได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเขียวสีเหลืองสีอะไรพี่เขาทำได้หมดนะครับ ขอให้มีแบบสีมาให้เราดูนะครับ ทำได้หมด นะครับ นี่ มีกันหมา นะครับเลด ครับเรียกภาษาชาวบ้านเนาะ บังโคลน ที่จริงรถสีขาวนี่ก็สวยนะครับ รถสีขาวเป็นรถที่สวย นะครับเป็นรถที่สวย ก็เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆ มีเสียงเพลงดังนะครับไม่แน่ใจว่า เนี่ยครับตรงนี้เป็น เหมือนกับเป็น สายเป็นท่อนะครับที่เอาไว้ ให้น้ำยางนะครับน้ำที่มากับขี้ยางหรือยางอะไรเนี่ยครับ จะไหลลงมานะครับ แล้วก็จะมีคล้ายๆเขาทำถังไว้นะครับเพื่อเก็บน้ำ นะครับเก็บน้ำที่ไหลเนี่ยไม่ให้แบบ ไม่ให้ไหลออกมาแบบ หกที่ถนนอะไรประมาณเนี้ยนะครับไม่ให้เลอะถนนนะครับ ไม่เห็นว่าเป็นน้ำไหลนะครับจะมี เนี่ยจะมีถังเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่จะมีถังที่ไว้เก็บน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นก๊อกไว้เปิดทิ้ง รถที่บรรทุกยางนะครับก็จะมีแบบนี้ เพื่อไว้เก็บน้ำนะครับ คันนี้ก็เป็นสไตล์เรียบๆนะครับพื้นๆ สีพื้นๆ นะครับไม่ได้ทำลวดลายอะไรมาก อันนี้ลูกเขานะครับ อันนี้แม่ เดี๋ยวเราพาดูแม่ก่อน แต่ที่นี่ก็ ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะงานเชื่อมก็ โอเคครับไม่ต้อง อะไรกันมากนะครับรู้กันอยู่แล้วนะครับ เห็นกระจกแล้วขี้เกียจเช็ดเลยอ่ะ <laughs> นะครับเห็นกระจกแล้วขี้เกียจเช็ดเลย โอ้ย งามแท้ นะครับก็ยังมีรถเข้ามาอีกนะครับนี่ ก็ น่าจะน่าจะต่อที่เดียวกันเนี่ยครับน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ ผมเห็นนะขึ้นลูกไว้อีกนะครับขึ้นลูกไว้ทางนู้นอีกสีเหมือนกันเลย นะครับ เนี่ย สีเหมือนกันเลยน่าจะมีอีกนะครับ นี่คือแม่เสร็จไปแล้วหนึ่งคันนั้นก็น่าจะ น่าจะเป็นสีเนี่ยเหมือนคันเนี้ยนะครับ น่าจะเหมือนคันเนี้ยอีกคันหนึ่ง ที่กำลังเข้ามานะครับ แต่เห็นแล้วก็ ถูกใจจริงๆนะครับงดงามจริงๆ สวยไหมครับทุกท่านว่าสวยไหม สวยนะ อ่าสวยสวย บางคัน ถ้าพวกโทนแบบน้ำเงินแก้วก็สวยนะครับ เพราะว่าผมเคย รีวิวไปแล้วนะครับที่เป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ สวยมาก สวยมากนะครับ คือถ้าสีน้ำเงินแก้วเนี่ยมันก็จะตัดกับของแต่งด้วยนะครับของแต่งที่เป็นชุบๆงานชุบอะไรเงี้ยงานโครเมียมทั้งหมด ก็สวย นะครับ วันนี้ก็พาชมรอบๆก่อนนะครับวิกเตอร์คันนี้ นะครับ ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับอู่โชคเจริญทรัพย์นะครับ ก็ ใครอยากจะ ขึ้นกระบะใหม่ต่อกระบะใหม่หรือไม่ว่าจะเป็นงานสีนะครับงานซ่อม นะครับ งานซ่อมกระบะนะครับ ได้หมด ต่อใหม่เนี่ยมีรถแบบเป็นรถห้างมาเลยนะครับนี่ลากคัสซีมา มาขึ้นกระบะทำสีที่นี่เลย มาขึ้นกระบะทำสีที่นี่เลย วันนี้ก็ไม่ได้พาดูเรื่อง เอ่อเครื่องเรื่องระบบอะไรนะครับวันนี้ก็พามาดูความสวยงามเฉยๆนะครับ แนวการแต่ง ครับวันนี้พามาดูแนวการแต่งก็จะไม่ได้พูดถึงเครื่องเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็พามาชมความสวยความงาม สีขาวนี่มีเสน่ห์จริงนะครับรถสีขาวเนี่ย สวยจริง ครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ ฝากอู่โชคเจริญทรัพย์ไว้ด้วยนะครับ ท่านอยากจะขึ้นกระบะใหม่นะครับงานทำสีหัวงานทำสีทั้งคันหรือว่าอะไร โทรมาสอบถามได้นะครับโทรมาสอบถามได้ นะครับ คลิปนี้ผมจิ๋วนะครับช่องแปดริ้วดั้มซิ่งก็ ขอฝากความสวยงามของคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ฝากติดตามช่องแปดริ้วดั้มซิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ